อาเลิกกอร์ลมอาจจะยิ่ขวเวนาลยคลาปับเลพัเท็บปุยบักคอมเนาะเยอะพได้เองเลเนาะเลเนี่นั่นมีมันเนาะม่าเรากึดยาเนาะป้าเปนุนเบลตูเบลเบลเนาะป้าปนุ บล๊อตบลอตบลอปะปนุบล๊อตบลอบลอนี่วิดาวยกัญญาอิปุโมนอกัญญาอิปุนาะทัพเทนะทัพพือเอเขอยยาสิทัพพือเอเขอยยาสิทั အဲတခွ no. ာရဲ့နော်။ဟာပြသည်လုံးနေတဲ့ဝတ်တဲ့ဘနာမန္တလိပူနော်။အကနာမိသီရဲ့ဝဲမလုခွိနော်။သဘေရနယ်ဘပွင့်နော်။ဘဘုဒ္ဓတောဘအရိယနော်။ဘဘုဒ္ဓတောဘအရိယဘ พูดได้ต่ป้อริยาเนาะในวันน้เลต่อตระกเนาะบัคอมิ์เนาะลามเมบัคอมมิป้ตะกวะคุอระหะปาบะกวะคุอระหะป้าตกวะุอรหเนนะปกเลยเล้ยมมา มิดตาตราพลาวีวามะมิดตาตราพลาวีว่านูนเป็กะเล็บเราเร็่มูดแเนาะทไมนนาเพื่อเริ่เรื่อง่าอยู่มนุษย์เออมนุษย์เล็กเกอ่อนแออนดีบีมาดียะโดนแน่ปกแล้วเลยเพื่อปกควาอยู่นะกอกแก้วนันเกี่ยว ตาเปนุงง่มถูเอยลงตาเป็นงงุ่มถูเอยลงต,งงลงตาพื้นไอใส่โอ้ขูดใจตาพื้นไอใส่ ต้องขวาเอลิยาบ้า,าบ้าเข้งขวาเอลิยาบาเบเกวาใจเอลขันบาเบเกวาใจเอลขันมามิตาโทน วิมารลมาหิจัทโนวิมารโลเดี่ยวเวลามาเจอหลักาเนาะเยอะตรงเยอะตรงน่นหอไลายมินตานด้วยบหอกว่าเดียวเส้นละไายดาวพังเกลากวาดีสยครับอย่าพูดกันยาวดาน้อยจะพาับผมนีดละบาด นับเอ่ยมโนปาป็นนป้าเป็นนเลตูเดิเดปป็นโน้โบโธเอโลพาพือเอเตโอคอยาเคาพุอเอเตโอโคเจปกุูระปักุูดะโตปาริยาปุะตขวะอรหอะ อริยาขวาริยานี่ปะพุทธ้ต่าขวาริยาปะเมนัเอปะบกวะูอรหะปะบกวะเจอรหั မေတ္တာထပ်ဖြေဝမေတ္တာထောင်းနော်ဒီမှာလော့နဲ့ပြပါခမမြော်လေကြည်လည်ကြွတိနော်ဖို့ပန်နီမနောဘာနော်ဘလောက်ကော်ဒ်အဲမာလိုလေးလို့ဘာနော်မာလိုလေးဘို့ကော်ဒ်ဟုတ်စကေဒူ